สวัสดีค่ะเพื่อนคะ Thai herb at home มาแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอออกนอกสถานที่พาชมดอกบัวตองที่บานอยู่บนยอดดอยนะคะ หรือแปดอยนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ก็คือ ดอยแป๋หลวงค่ะ หรือเรียกว่ายอดดอยหลวงนะคะคำว่าแป๋ภาษาเหนือหรือคำเมืองเนี่ยจะเรียกว่ายอดนะคะ จะความหมายคือยอด หรือจุดที่สูงสุดนะคะของดอยค่ะ ฉะนั้นแล้วก็จะแปลว่าดอยสูงสุดที่ใหญ่โตมโหฬารบานตะไทยนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ดอยแป๋หลวงตั้งอยู่ถนนเส้นอำเภอเวียงชัยที่จะไปอำเภอพญาเม็งรายค่ะ อยู่ในเขตบ้านห้วยก้าง ตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งรายนะคะ ช่วงฤดูหนาวเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมราวๆนี้นะคะ ก็จะมีดอกบัวตองออกดอกบานสะพรั่งที่บริเวณข้างถนนและบริเวณใกล้เคียงนะคะ บนยอดดอยแห่งนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่สูงสุดของเทศบาลตำบลไม้ยานะคะ ก็มีการจัดให้เป็นจุดชมวิวของตำบลไม้ยากันเลยค่ะ ได้รับความนิยมในการเข้ามาท่องเที่ยว เยี่ยมชมดอกบัวตอง ตั้งแคมป์ เดินชมวิวทิวทัศน์อยู่ไม่ขาดสายเลยนะคะ เส้นทางการเดินท่องเที่ยวนะคะ ของดอยแป๋หลวงค่ะ ใช้เวลาจากสนามบินราวๆ 30 นาทีนะคะเพื่อนๆ ใช้เส้นทางจากอำเภอเมืองเชียงรายมาอำเภอเวียงชัยค่ะ ก็จะผ่านบ้านดอนนะคะตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะคะ เพื่อนๆจะเจอป้ายนะคะ ที่เขียนว่าบ้านห้วยก้างนะคะ แล้วก็เตรียมเลี้ยวขวาค่ะ จะเห็นป้ายเชิญชวนท่องเที่ยวนะคะว่าปะไปดอยแป๋หลวงนะคะ ขับตรงไปด้านในหมู่บ้านได้เลยนะคะ ขับตามทางมาเรื่อยๆค่ะ ข้างทางก็จะมีร่มเงาของต้นยางอยู่เป็นระยะระยะนะคะ ดูไม่ร้อนจนเกินไปด้วยค่ะ ขับต่อไปสักหน่อยนึงนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าจะมีป้ายเขียนนะคะว่าอีก 500 เมตรจะถึงแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆ ขับช้าๆลงนะคะ เพราะว่าถ้าขับเร็วอาจจะเลยลงไปนะคะ พอมาถึงก็จะเห็นดอกบัวตองอยู่รายล้อมค่ะ จะมีป้ายบอกนะคะว่าเป็นจุดชมวิวก็เลี้ยวรถเข้าไปจอดด้านในได้เลยนะคะ จะได้ถึงจุดพักรถได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยค่ะ พอเข้าไปจอดรถนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเงาของต้นไทรใหญ่ตั้งอยู่เป็นพุ่มสวยงามเลยค่ะ มีร้านค้าร้านกาแฟร้านหมูปิ้งส้มตำของกินของทอดต่างๆ อยู่ภายในบริเวณใต้ต้นไทรนะคะ สามารถแวะทานได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะออกไปชมวิวทิวทัศน์โดยรอบได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะมากราบไหว้เจ้าแม่ไทรย้อยนะคะที่ตั้งอยู่ในโซนเดียวกัน ก่อนการเข้าชมวิวทิวทัศน์ก็ทำได้เพื่อความสบายใจกันนะคะ เพราะว่ามีเจ้าแม่ไทรย้อยที่อยู่ที่นี่แล้วก็ดูแลสถานที่นะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของหลายๆคนเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมากราบไหว้บูชาเจ้าแม่ไทรย้อยกันได้ก่อนการเดินชมวิวนะคะเพื่อนๆ มองมุมนู้นค่ะ ด้านไกลๆออกไปสักหน่อยนะคะ ก็จะมีห้องน้ำบริการค่ะ ก็เดินไปนะคะ ก็ไปสำรวจกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ จะมาชมวิวนะคะ ที่เห็นแบบ ความสวยงามนะคะ ด้านล่างนะคะ เป็นทุ่งนานะคะ เป็นภูเขา โอ้โห ถ้าช่วงเช้าๆนะคะ จะต้องมีทะเลหมอกอย่างแน่นอนนะคะ แนะนำค่ะเพื่อนๆ ถ้ามาเยี่ยมชมนะคะ แนะนำว่ามาช่วงเช้าๆ สักตีห้าครึ่งนะคะ หรือใครที่สะดวกมาตั้งแคมป์ก็ติดต่อทางเทศบาลตำบลไม้ยากันได้เลยนะคะ หรือนะคะจะมาเที่ยวช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆเนาะก็มาได้นะคะ ช่วงประมาณตีห้าครึ่งตอนเช้านะคะ เพราะว่าจะได้เห็นวิวของทะเลหมอกนะคะ แล้วส่วนช่วงตอนเย็นนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นความร่มเย็นนะคะ ความร่มรื่นนะคะ ช่วงที่อากาศเย็นๆแล้วก็จะมีวิวที่สวยไปอีกแบบหนึ่งท่ามกลางดอกบัวตองที่รายล้อมสีสันสวยงามนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี บันไดนะคะที่เราสามารถที่จะเดินลงไปดูความงามของดอกบัวตองด้านล่างได้นะคะ จะมีโซนหนึ่งนะคะที่เดินออกไปที่ถนนได้นะคะ แต่ว่าก็เราจะมาชมวิวของดอกบัวตองที่มีป้ายของดอยแป๋หลวงอยู่ด้วยนะคะ อยู่ซ้ายมือนะคะ ก็เดิน บริเวณนี้กันนะคะ ก็ถ่ายรูปเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แนะนำเลยนะคะ เพื่อนๆที่อยากเห็นความงามของดอกบัวตองนะคะ ที่นี่เลยนะคะ บ้านห้วยก้าง ตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งรายค่ะ จะมีจุดชมวิวสวยๆ รอให้เพื่อนๆได้มาเยี่ยมชมกันนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่ามาท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ Thai Herb at Home on Tour นะคะ ก็พามาท่องเที่ยวที่ดอยแป๋หลวงนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สถานที่ใหม่ๆ แปลกตาจากเดิมก็จะดูสดชื่น alert กันมากเลยค่ะ ได้กาแฟไปหนึ่งแก้วตาค้างกันเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมกันด้วยค่ะ วันนี้ Thai Herb at Home on Tour นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ